สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูจะมาสอนวาดต้นไม้นะคะ แบบง่ายๆเลยนะคะ เด็กๆลองฝึกวาดกันดูนะคะ รูปแบบแรกนะคะของการวาดต้นไม้นะคะ เราจะใส่เป็นลำต้นนะคะลำต้นเล็กๆ ด้านล่างก็จะใหญ่นิดนึงค่ะ แล้วคราวนี้นะคะ เราจะใช้รูปแบบวงกลมค่ะ วงรีนะคะ ง่ายๆเลยนะคะ แล้วเราก็ใส่หยักให้กับต้นไม้นะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ แบบต่อไปนะคะ เป็นลำต้นเหมือนเดิมค่ะนะคะ แล้วก็ใส่เส้นตรงกลางนะคะ แบบต่อไปนะคะ ก็เป็นลำต้นเหมือนเดิมนะคะลำต้นเหมือนเดิมเลยค่ะ เราจะใส่เป็นพุ่มค่ะเด็กๆ เด็กๆโค้งๆเหมือนก้อนเมฆเลยนะคะ แล้วก็ใส่กิ่งเพิ่มค่ะ ต้นต่อไปนะคะ เด็กๆ เป็นวงรีค่ะ แต่สูงขึ้นไปค่ะ เป็นลำต้นเล็กๆค่ะ เราก็จะใช้รูปทรงสามเหลี่ยมค่ะเด็กๆ อยากเข้ามาแบบนี้ค่ะ อยากมาแบบนี้นะคะฝั่งนี้ได้ค่ะ เด็กๆอยากเข้ามาข้างใน ขีดแล้วก็อยากเข้ามานะคะ ขีดแล้วก็อยากเข้ามาแบบนี้ค่ะ เป็นลำต้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็จะมาเป็นพุ่มแบบนี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ส่วนลำต้นเนี่ยเราจะให้โค้งเล็กน้อยค่ะ โค้งเล็กน้อยนะคะ แล้วคราวนี้เราก็จะใส่เป็นพุ่มนะคะ โค้งๆค่ะเด็กๆ โค้งๆค่ะ เป็นต้นไม้ เป็นกิ่งนะคะ โค้งๆ เด็กๆโค้งได้ตามความต้องการเลยนะคะ โค้งไปโค้งมาได้เลยค่ะ แล้วเด็กๆก็ใส่พุ่มลงไปนะคะ พุ่มเหมือนก้อนเมฆเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะทำคล้ายๆแบบนี้นะคะ แต่จะเป็นพุ่มเล็กๆนะคะ เด็กๆขีดเส้นตรง2เส้นลากยาวขึ้นไปนะคะ ทำกิ่งเพิ่มไปอย่างนี้นะคะ ไปนะคะ เด็กๆใส่ลำต้นลงไปค่ะ อาจจะมากกว่า1ต้นก็ได้นะคะ แล้วคราวนี้เด็กๆใส่เส้นค่ะ ใส่เส้นกระจายออกทางด้านข้างนะคะ แล้วก็เส้นอย่างนะคะ แล้วก็อาจจะใช้เป็นหยักง่ายๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะทับด้วยหมึกดำนะคะ เด็กๆจะได้มองเห็นงานชัดเจนนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้เป็นเส้นตรง2เส้นนะคะ ด้านล่างก็โค้งออกนิดนึงค่ะ แล้วก็ใช้เส้นโค้งนะคะ ใช้เส้นโค้งรอบๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เส้นตรงเหมือนเดิมค่ะ ด้านล่างออกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใช้เส้นโค้งเหมือนเดิมค่ะ แต่โค้งอันนี้ก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึงนะคะ นักเรียนจะทำแบบโค้งเล็กๆ หรือโค้งใหญ่ๆได้เลยนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะ จะโค้งเล็กนิดนึงนะคะ อาจจะนะคะ เด็กๆใส่เล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กิ่งลงไปค่ะ ต่อไปต้นนี้นะคะ เด็กๆจะทำเป็นเส้นตรงก็ได้นะคะ หรือว่าจะใส่หยักให้เขานิดนึงก็ได้เหมือนกันนะคะ หยักเข้าไป แล้วก็ขีดเป็นเส้นตรง หยักเข้าไป ขีดเป็นเส้นตรงนะคะ หยักเข้าไป ขีดเป็นเส้นตรงนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ตรงนี้ค่ะ หยักเข้าไปนะคะ ขีดเป็นเส้นตรง แล้วก็หยักเข้าไปนะคะ ไป อันนี้นะคะ ก็จะเป็นพุ่มที่ใหญ่ขึ้นนะคะ เด็กๆวาดเส้นโค้งลงไปได้เลย ต่อไปอันนี้ค่ะ เราจะใช้เส้นโค้งแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็อันนี้อาจจะใส่เส้นหยักถี่ยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ ใช้เส้นโค้งตามธรรมชาติได้เลยนะคะ ใช้เป็นเส้นหยักก็ได้นะคะ ต่อไปอันนี้นะคะ เป็นเส้นตรงแล้วก็จะมีก้านนะคะโผล่ขึ้นไป เด็กๆก็ใช้เส้นหยักกับเส้นโค้งผสมกันไปได้เลยนะคะ และด้านบนนะคะจะค่อยๆเล็กขึ้นนิดนึงค่ะ เล็กลงนะคะนิดนึงนะคะ ด้านบน ต้นนี้ เราจะใช้เป็นเส้นลักษณะเส้นหยักนะคะ หรือใช้เป็นขีดๆก็ได้นะคะ เดี๋ยวนี้ครูจะทำแบบขีดนะคะ อันนี้ครูจะทำแบบเส้นหยักนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นลำต้น ใช้เส้นโค้งกระจายนะคะ ตวัดนะคะ ตวัดเส้นได้เลย ต่อไปต้นอันนี้นะคะ เดี๋ยวครูจะใช้เส้นหยักเด็กๆสามารถใช้เส้นแบบนี้ได้นะคะ ด้านล่างก็จะใหญ่นิดนึง เด็กๆก็ขีดนะคะ แล้วก็ใช้เส้นหยักค่ะ จะใส่ขีด อันนี้ครูวาดต้นไม้นะคะ ด้วยลายเส้นพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวครูจะลงสีให้นักเรียนดูนะคะ เดี๋ยวครูจะใช้ยางลบลบลายเส้นดินสอออกก่อนนะคะ ลบเบาๆนะคะนักเรียน ถ้านักเรียนลบแรงเกินไปนะคะ อาจจะทำให้กระดาษขาดได้นะคะ เมื่อเด็กๆลบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวครูจะมาระบายสีให้ดูนะคะ เดี๋ยวครูจะใช้สีที่ต้นไม้นะคะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นสีเขียวนะคะ ครูจะใช้สีที่หลากหลายนะคะเดี๋ยวครูจะระบายสีให้ดูนะคะ เดี๋ยวครูจะหยิบสีเขียวมานะคะ ต้นไม้ต้นแรกของครูเดี๋ยวครูจะระบายเป็นสีเขียวนะคะ เด็กๆใช้สีอะไรก็ได้นะคะครูจะระบายแบบง่ายๆนะคะ เวลาเราระบายสีเนี่ยเราไม่ต้องกดไปนะคะ ให้เราระบายเบาๆค่ะ ถ้าเราอยากให้สีเข้มนะคะ เราก็ใช้วิธีการซ้อนทับกันนะคะ เดี๋ยวครูจะกำหนดให้แสงเข้าทางด้านนี้นะคะ ครูก็จะซ้อนสีตรงนี้ให้เข้มมากยิ่งขึ้น เด็กๆจะระบายแค่นี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะเพิ่มสีเขียวเข้าไปนะคะ เพื่อให้สวยมากยิ่งขึ้นก็ได้นะคะ เด็กๆก็ระบายซ้อนลงไปนะคะ ไม่ต้องกดนะคะ ค่อยๆซ้อนสีเข้าไปนะคะ ค่อยๆซ้อนสีนะคะ แล้วเราก็ใช้สายตานะคะ ในการดูนะคะ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยให้สีมีความกลมกลืนเข้าหากันนะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะใช้สีที่อ่อนลงไปนะคะ ก็คือสีเขียวอ่อนนะคะ ครูก็ระบายซ้อนลงไปค่ะ ต่อไปนะคะ สีสุดท้ายนะคะ ก็คือสีเหลืองอ่อนค่ะ ครูก็จะระบายบริเวณตรงนี้นะคะ บริเวณที่โดนแสงนะคะ ครูก็จะใช้สีน้ำตาลค่ะ แล้วก็สีน้ำตาลอ่อนนะคะ ครูก็จะระบาย ตรงนี้นะคะ เข้มนิดนึง แล้วก็ใช้สีน้ำตาลอ่อนค่ะ ค่อยๆเกลี่ยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นไม้ของครูนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้สีนะคะ จะเป็นแค่3สีอันนี้นะคะ ในการระบายต้นไม้ต้นอื่นๆด้วยก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวครูจะระบายต้นไม้ต้นอื่นด้วยสีอื่นนะคะ เพื่อที่เด็กๆนะคะ จะได้ลองหยิบสีไประบายงานของตัวเองนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะระบายต้นไม้ต้นนี้เป็นสีแดงค่ะ ครูก็ระบายแบบเดิมเลยนะคะ ครูจะใช้สีแดง สีส้ม แล้วก็สีเหลืองนะคะ ระบายเหมือนเดิมเลยค่ะ เบาๆมือนะคะ บริเวณที่เราอยากให้สีเข้มนะคะ เราก็ซ้อนสีเข้าไปค่ะ ต้นนี้นะคะ ครูใช้สีม่วงกับสีชมพูค่ะ ต้นต่อไปนะคะ ครูจะใช้สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ ใช้สีฟ้าก่อนนะคะ ระบายเหมือนเดิมเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ครูจะใช้เป็นเส้นนะคะ ครูจะขีดเป็นเส้นแบบนี้ค่ะ อันนี้นะคะ ครูจะใช้เป็นเส้น ขีดเป็นเส้นค่ะ แล้วครูก็จะใช้สีอื่นนะคะ ขีดเป็นเส้นซ้อนทับลงไปค่ะ ลำต้นนะคะ ครูใช้เป็นสีเขียวเข้มค่ะ แล้วก็สีเขียวอ่อนนะคะ ต่อไปต้นไม้ด้านล่างค่ะ ครูจะใช้เป็นสีส้มนะคะ ครูจะระบายเบาๆลงไปให้ทั่วเลยนะคะ ไปนะคะ ครูจะใช้สีแดงค่ะ ครูจะใช้สีแดงนะคะ ขดเป็นเส้นนะคะ ขดแบบนี้ค่ะ ขดวนไปมานะคะ แล้วครูก็จะเบามือค่ะ ถ้าเด็กๆอยากได้สีเขียวนะคะ เด็กๆก็สามารถใช้สีเขียวได้นะคะ ใช้สีเขียวระบายอ่อนๆนะคะ แล้วก็ใช้สีเขียวเข้มนะคะ ในการขดเป็นเส้นนะคะ ต้นต่อไปนะคะ ครูจะระบายสีเขียวอ่อนลงไปค่ะ บริเวณตรงนี้นะคะ ครูก็จะซ้อนเส้นนะคะ เพื่อให้มันเข้มมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปนะคะ ครูจะใช้สีเขียวนะคะ ในการทำเส้นนะคะ นี่ครูจะใช้เส้นหยักนะคะ แล้วครูก็จะค่อยๆเบามือค่ะ ครูจะใช้เส้นหยักบวกกับเส้นไร้ทิศทางนะคะ แล้วครูจะใช้สีเหลืองระบายด้านบนสุดค่ะ ครูใช้สีน้ำตาลระบายนะคะ เข้มบ้างอ่อนบ้างนะคะ ต่อไปต้นนี้นะคะ ครูจะใช้สีน้ำเงินกับสีเขียวค่ะ แล้วครูก็จะใช้สีเขียวค่ะ ระบายเบาๆนะคะ ครูจะระบายก้านด้วยสีดำค่ะ เบาๆนะคะ กับสีเขียวค่ะ ต่อไปนะคะ ครูจะระบายสีม่วงนะคะ ต้นนี้ ม่วงกับน้ำเงินนะคะ ระบายลำต้นด้วยสีม่วงค่ะ แล้วก็ใช้สีม่วงอ่อนระบายอีกรอบนึงนะคะ ครูก็ระบายทับลงไปเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆลองทำกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ